สวัสดีค่ะ คุณยายค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณ
ะ
จ้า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 
ยายไลครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะ มาติดตามเนาะค่ะแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ
ครับ
เป็นคลิปสุดท้ายเนาะค่ะ คลิปที่ 3 ค่ะ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายของงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะ ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ แต่ก่อนที่สิฟังความฝันกับคุณยายเนาะค่ะในโค้งสุดท้ายนี่สาวหนิงก็
ครับ
สิมอบเนาะค่ะ มอบ เขาเอิ้นว่าสินน้ำใจหรือว่าสะพานบุญเนาะค่ะ
ครับ เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ จากคุณนันทการเนาะค่ะ
ครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ครับเพิ่นก็มีครับเพิ่นก็มี
เพิ่นมี
น้ำจิตน้ำใจมอบให้คุณยายเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจครับผมในการ
ค่ะ
เล่าความฝันเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางดีๆให้กับ FC ต่อไปเนาะครับเนาะถึงจะบ่หลายกะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจครับครับ
มีใจ
ค่ะ เพิ่นมีโศกเนาะค่ะเพิ่นมีโศกกับคุณยายค่ะ
ครับเพิ่นมีโชคนำเพิ่นครับเพิ่นมีโชคมีลาภนำครับ
ครั้งแรกค่ะ คุณนันทการเนาะค่ะ คุณนันทการนี่ได้มอบ สินน้ำใจให้กับคุณยายเป็นจำนวนเงิน300 บาทเนาะค่ะแล้วก็ไม่ครั้งที่สองอีกค่ะ
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ ได้มอบให้เป็นจำนวนเงิน500 บาทค่ะ
ครับ
ฟังที่สามในหลายคนนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ครั้งที่สามได้หลายกว่านี้เพิ่นนะคะค่ะทางช่องสาวหนิงพารวยท่องบุญ
ครับ
Channel ก็เป็น
ครับ
สะพานบุญเนาะค่ะ ให้กับคุณ นันทการค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ร่ำรวยลูกเด้อ
อ่า ครับ
ค่ะ
วิกที่มาแห่งได้หลายเลยลูก
ครับ อวยพรให้
ค่ะ
FC ในคุณยายว่า
อวยพรมาโอ้ย
ครับอวยพร
ค่ะ
ให้ร่ำรวยเลยลูกเด้อใ
นะครับ ครับ
คุณนันทการค่ะ
ห้สมมุ่ งมาตรปรารถนาเด้อล่ะเด้อ
ครับ
ไปใช้มาใช้ก็อย่าให้ของให้ค่า
ค่ะ
ให้ลาภให้รวยให้โชคใหญ่ขายทองคำนับมือคือกองหล่นเด้อล่ะเด้อ
อืมสาธุ
ผลท่านนี่บุญมีสิมาเลื่อมขอให้สุขอยู่ล้วนใจเจ้าเป็นดังหมายเด้อลูกเอ้ยสา
ค่ะ สา
สาธุสาธุ
ธุ
ธุสาธุสาธุเนาะค่ะ
ครับ
สาธุ
ค่ะ
ครับ
อ้าวบานี้สิพาไปฟังความฝันกับคุณยายเนาะค่ะ
อ่า ครับ
โค้งสุดท้ายแล้ว คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
เว้าสู่ฟังแหน่ค่ะ คุณยายฝันจังใดนอ
โอ้ยแม่ก็ไปไกลเนาะไปอยุธยาบนแม่ทำงานตะกี้พุ่น
ฝันอยู่
ไป
อืม
บ่คุณแม่
ฝันนี่ละ
ไปพุ่นเลยอยุธยาพุ่นเลย
ไปพุ่นอยุธยาหาเฒ่าแก่เก่า
อื
โอ้
ม
ยเพิ่นต้อนรับแม่ขนาดนี้มีแต่ผู้เฒ่ามาหาแม่
ครับ
ค่ะ
เอาผู้เฒ่าโอ้ยแม่ใหญ่ไล่มาแล้วแม่ใหญ่ไล่มาแล้ว
อืม
อืม
นิยมชมซื่นเฒ่าแก่เก่า แม่น่ะเพิ่นบ่อยาก
ครับ
ค่ะ
ให้แม่มาในจากเพิ่นจักเม็ด
ค่ะ
วันแม่ไม่มาบัดแม่กำลังฝันยังวะกำลังฝันเห็นเฒ่าแก่เก่า
อืม ค่ะ
เฒ่าผู้เฒ่าผู้โอ้ใกล้ๆซื่อๆละเพิ่นก็มาเล่นน้ำแม่เนาะ
ค่ะ
เขาก็ว่าโอ้ยปานนี้ก็เห็นหน้าเนาะแม่เพิ่นว่า จ้าจ้าแม่ก็เลยว่านะ
อืม ค่ะ
บัดนี้คนเฒ่านี่ลูกเพิ่นผู้หนึ่งใด ลูกเพิ่นตายผู้หนึ่งยั่งผู้หนึ่งเฮี้ยงข้างเพิ่นนี่
อันนี้เรื่องจริงบ่คะหรือว่า
เรื่องจริงล่ะนี่ความฝันนี่เพราะว่าแม่ใหญ่นั่นเรามาเล่นน้ำเผา
อืม ค่ะ
มาเล่นว่าแม่ใหญ่ไป หาอยู่สยามนี้กัน7-8 ปีแล้วเว้ย
7-8 ปีแล้ว
ไปหาผู้
อืม
เฒ่าแก่เก่าผู้คนนิยมส้มชื่นแม่คืออยากมีแต่คนมาหุงมาห่อแม่ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาลูกเรามาบัดนี้แม่ใหญ่นั่นเอาลูกมา แล้วว่าลูกเราตายผู้นึงนี่ตัวนี้ตาย
อืในความฝันบ่ตัวนี้
ในความผันบาดนี้ เฒ่าผู้นึงแม่นบ่
ค่ะ
เฒ่าผู้หญิงนี่ลูกผู้นึงอยู่นี่บ่ตายได้ลูกผู้นึงนี่
ค่ะ
แม่ตีเลขเลยได้
อืม
091
091
091
ตัวนี้ความผันเด้อนี่
ครับ
บ่ได้ว่าความนกความหนูนี่สิเว้าต่างหากดอก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แม่ใส่เฟซเบิดเลย
091
091เลย
ตีจากความฝันคุณยาย
ขึ้นไปที่ 92ก็ซื้อ
ค่ะ
ครับ
ไปที่
ค่ะ
91 92 091
ตายเด้ เด็กน้อยตายเด้
ค่ะ
ครับ
เด็กน้อยนี่เป็นลูกของเพิ่นแม่นบ่
หลานเพิ่นน่ะแหล้วมันเอามานำ
อืม
อืม
เราบอกแม่น่ะว่า คุณยาย อันลูกอันยายตายผู้นึงยังผู้นึงนี่ลูกเราก็นั่งเฮียงข้างคือกันมากนี่
ครับ
ค่ะ
นี่เราเป็นแม่ได้นี่สมมุตินี่ตัวนี้เราตายแล้วเราว่า
ครับ
ทางหน้าตายแล้วเราว่า
อืม
อืม
ค่ะ
ยังผู้นึงอีน้อยๆมันก็นั่งเคียงข้างแม่ใหญ่น่ะ
อ
ครับ
ื
แม่เลยตีว่าเลข091
ม
091
091เนาะค่ะ
ก็เอาจากแนวเอาจากตัวเลขคุณยายเลยเนาะครับเนาะคุณยายเพิ่นตีให้ฝันของเพิ่นโชคของคุณยายกะให้คุณยายตีให้เอาตัวนี้ละครับ
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณยาย ฝันว่านกฮ้องบอกเลขบ่คะหรือจั่งใด
อันนี้มันฝันหรือมันอีหลีคุณยาย
ตัวนี้ บ่ได้ฝันเด้
ได้ยินอีหลีแม่นบ่ตัวนี้
ได้ยินดีๆมือเซ็นเจ้าปูมือเซ็นศาลเจ้านั่น
อืมโอ
มือมูโต
้
อืม
เอาดอกไม้ดอกตอกมาแม่ยามมื้อเช้าแม่มันก็เขา แม่ก็ซื้อเราให้ไก่โตแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
แม่เซ็นแล้วพ่อก็มาเฮือนแม่ก็ไผหญ้า
เป็นจั่งใด
เพิ่นผันเพิ่นว่า956 956
อันนี้เพิ่นฮ้องบ่คะหรือจั่งใด
นกไหลห้องบนซื้อศาลเพิ่นนั่นกกขนวนนั้น
ค่ะ
956
956 956 บ่ผันตัวนี้ความนกแล้วมือเซ็นนั่น
อันนี้บ่ได้ฝันแม่นบ่นี่
อืมตอนนี้นกฮ้องบอก
อืม
นกห้องบอกเพราะว่า
ค่ะ
956
โอ้ยเฮาก็เลยเว้าไปโอ้ยจะมันจะปูกินอิ่มกินเต็มนอเราก็ได้กินไก่ก็ได้กินเฮาว่าสมมุมาตรปรารถนาผู้ขาบ้าบนไว้เฮาว่า
อืม
ค่ะ
ลูกผู้ขาก็ได้ถือหวยรวยเบอร์นำอยู่เฮาก็สิถ้าสิบอกอีหลีหรอก็
ค่ะ
เว้าให้มันคักๆซะเฮาว่ากับนก
อืม ครับ
ค่ะ
956 956อยู่ซั่นเว้ย
อืม 956อืม
กลับเอาติ
ค่ะ
956
สามตัวเนาะค่ะ
ปัด เมื่อวานมาห้องอีได้
เมื่อวานนี้แม่นเสียงหยังฮ้อง
นกนั่นบ่คุณยาย
เสียงนกโตเก่าเพิ่นเฮาบอกสองเทื่อโตเก่าเลย
ฮ้องจั่งใดบัดนี้
ฮ้องจั่งใด
96 96
ตัวนี้96
อืม
รอบแรกมา956
956
รอบนี้มา96
มื้อวาน
อืม
สองเทื่อเท่านั้น
กะในโตเดียวใน
ในโตเดียวโตเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะกลับเอาเนาะค่ะหมุนเอาค่ะ
ก็กลับตัวหมุนซ้ายหมุนขวาตัว
ก็ให้ FC
เออ
ท่านผู้ชมมันเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้บ่แม่นความฝันครับผมคุณยาย
ค่ะ
บ่แม่นความผันจริงได้นี่
เพิ่นได้ยินอีหลีเนาะครับเนาะ
เส้นต้อง
อืม
ครับ
เพิ่นเลยเพิ่นก็บอก
ครับ
พ่อนี่ขึ้นมาทางเฮือน
ครับ
แม่ก็ไผนาหญ้าอยู่พูนเถียง
ค่ะ
ครับ
หน้าพูน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
แนวทางเนาะค่ะ
แนวทางเนาะครับเป็นความเชื่อเนาะครับเนาะส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ เอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผมเพราะว่าคุณยายเพิ่นก็ได้ยินมาแนวนี้เนาะคุณยาย
ค่ะ
ได้ยินจังซี่แม่ได้ยินจังซี่
เนาะ ได้ยินมาแนวนี้เพิ่นก็มาเว้าให้ฟังแนวนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ บ้านนี้ที่ว่าได้ยินกับแก่ฮ้องนะคะ
กับแก่ห้องสองเทื่อ97
แน่
ฮ้องมื้อใดคะ
9 97 96ก็ได้
ฮ้องเมื่อคืนนี่
ห้องเมื่อคืนนี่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 มันอยู่นี่คุกคักคุกคักอยู่
อืม ฮ้อง 97อีกแล้ว
97อีกแล้ว
97เอาขึ้น 96อ้าว
อืม
เอาลงตี
เอาลงแต้มหนึ่งบ่
เออก็ลงตัว
บ่แน่เด้อค่ะงวด
บ่แน่เด้เพราะว่าแม่เนี่ยแม่ความพันแม่เนี่ยไปหาเฒ่าแก่เก่าเด้เพิ่นก็ต้อนรับ
ว่างหัน ค่ะ
ไป
เต็มที่
อาจสิมาตัวเก่าเนาะค่ะ
หาเฒ่าแก่เก่า
เออ
เลขอาจสิมาตัวเก่าค่ะ
เออ มานาพี่
เพราะว่าคุณยายนี่
ไปหา
เพิ่นได้ยินเสียงกับแก่ฮ้องว่า 97 ค่ะ
สองเทื่อ เมื่อคืนนี่
97 97เนาะค่ะ
เออ
ถ้าคุณยายได้ยินเสียงกับแก่ฮ้องนี่ว่าแม่นบ่พลาดค่ะท่านผู้ชม
แม่มีโชคเด้อลูก
ค่ะเพราะว่า
ก็มีโชคตัวลูกเอาเงินมาให้แม่คือเก่า
ค่ะเพราะว่าคุณยายนี่เพิ่นได้ยินมาสองเทื่อเนาะค่ะ
สอง
ตั้งแต่แอดมาตามเพิ่นได้ยินมาสองเทื่อกับเขาทั้งสองเทื่อเลยค่ะ
เออ
เสียงกับแก่ฮ้อง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ ที่คุณยายเพิ่นว่ากับแก่ฮ้องอีกแล้ว
หอมขึ้นนี่
ฮ้องว่า97เนาะค่ะ
ลง 96 ก็ได้
งวดที่ผ่านมา คุณยายได้ยินว่าฮ้อง97เลขออก 79ค่ะ
เออ 79
งวดนี้
เพิ่นสิเอาให้เก้าเจ้า 97 96 บ่จัก
คุณยายได้ยินว่า 97บ่แน่อาจสิมา97อีหลีก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ว้ายบ่แน่นอนเด้อลูกเอ้ย
ค่ะ อาจสิออกตัวเก่าก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ
เพราะว่าพันเห็นแต่เฒ่าแก่เก่า
ครับผม ทางงวดนี้ออกมา กับโกคุณแม่อีหลีสิมาหา จะมาซื้อกับโกกับโกตอนนี้คุณยายไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ <laughs> สิว่าประมูลเอากับโกตอนนี้แหละครับ
ขอให้ลูกหลานรวยไปหน้าเถอะลูกค้ำคูณ
ครับ
ค่ะ
เถอะ
ถ้าเข้าได้ 3งวดซ้อนๆเนี่ยนี่ครับ
ค่ะ
เออ
บ่ธรรมดาแล้ว
จะ บ่ธรรมดา
โอ
เนาะค่ะ
แล้วครับ
้ย
ค่ะ
กับโกตัวนี้อยู่
นก
เจ้าที่
ไสบุ
แม่ก็สำคัญเด้
เจ้าทานแห้งเนาะค่ะ
เคยเห็นโตเพิ่นบ่คุณยายกับโกตัวนี้
บ่ใหญ่เด้อกู
บ่เห็นโตเพิ่นบ่เห็นโตเพิ่นบ่
แต่กี้มันมีแมวเลี้ยงเนาะ
ครับ
แมวกัดโตบักใหญ่เด้กัด
อืม
บาดนี้ลูกเพิ่น ได้ห้องมันเสียงบ่ใหญ่คือแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นสาวนี่ล่ะ
ครับอันนี้ก็
อืม
แม่เห็นเขาโตเด้คุณมันเข้าไปอัน
ครับ
ในโทรทัศน์มัน แล่นหน้าบนหน้าแม่เปิดโทรทัศน์ในเสา
ค่ะ
ครับ
เห็นอยู่มันขึ้นคุกคักคุกคัก
ค่ะ
อืม
ห้องเว้ยโอ้โชคโชคแม่ก็ว่าเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
โชคโชคโชค
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น ให้ FC ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้ว่าเป็นความฝันครับผมคุณยาย
ให้เพิ่น อันนี้เบิ่งพิษ บ่แม่นความผันบ่แม่นความผัน
เพิ่นได้ยินมาอีหลีเนาะครับเนาะ
กับโกนเฮือนแม่
ครับ
เออ
แต่ว่ากับโก ตัวนี้ฮ้องสองงวดแล้วคุณแม่
ก็ถืกตัวล่ะ
เข้าทั้งสองงวดครับ FC รอบนี้เป็นรอบที่สามเนาะคุณแม่เนาะ
เออ รอบที่สาม
กะ ติดไม้ติดมือไว้จักหน่อยเนาะครับเนาะบ่แน่ครับผมเพิ่นให้อาจจะให้มาถึงสามงวด
ค่ะ
เออ
ครับ
ค่ะก็
ลูกสาม
ก็เป็น
ลอง
ตัวก็บ่แล้วแล้วเว้ย
ครับ
ค่ะบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะค่ะของม่วนนี่
ครับ
คันเลขสามตัวแม่ตีแนวใดเลขกับแก่ห้อง
ค่ะ
ครับ
แก่ก็สี่ สี่เก้า ก็ได้
49
49ก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ
497
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ 497
นี่ก็เป็นไดนี่
ค่ะของคุณแม่ค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุผู้สุคนค่ะ
เออ มาเลย
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไล่ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายค่ะ คุณยายเพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาเฒ่าแก่เก่าเพิ่นว่าค่ะ อยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ ที่จากกันมาโดนแล้วประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นได้กลับไปหาเฒ่าแก่เก่าเพิ่นแล้วก็มีผู้เฒ่าเนาะค่ะ มาเล่นนำบักหลายคนเพิ่นว่ามีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า แล้วก็มีแม่ใหญ่ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นเอา ลูกเอาหลานเพิ่นมานำค่ะ เพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังว่า ลูกเพิ่นตายผู้หนึ่งเนาะค่ะ เหลือผู้หนึ่งเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเว้าสู่คุณยายไล่ฟังเนาะค่ะ คุณยายไล่ก็เลยได้ตัวเลขค่ะ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ก็เป็นเลข091 091 เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นตีว่าตายก็เป็น0ผู้เฒ่าก็เป็น9เนาะค่ะ ส่วนหนึ่งก็เป็น เด็กน้อยเนาะค่ะ ที่นั่งข้างๆผู้เฒ่าผู้ที่มาเล่นนำเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็น091ค่ะ เลข3โตวค่ะ ค่ะ ส่วน956นี่เป็น นกฮ้องบอกเนาะค่ะ เพิ่นไปเซ่น เจ้าปู่เนาะค่ะเซ่นเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้ยินเสียงนกมาฮ้องบอกเลขเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ อันนี้บ่แม่นความฝันเนาะค่ะ เป็นเรื่องจริง เพิ่นว่าหูเพิ่นได้ยินค่ะ นกฮ้อง3โตวเนาะค่ะ นกฮ้องบอกเลขนี่เป็นเลข3โตวค่ะ956 956คุณยายเพิ่นว่าเนาะค่ะ นกฮ้องบอกค่ะ ฮ้องอยู่3เทื่อเพิ่นว่า956 956 956เพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้ยินอีกเพิ่นว่าค่ะ ฮ้องใหม่อีกเพิ่นว่าฮ้องบอกว่า96 96เพิ่นว่าค่ะ ได้ยินเป็น2โตวฮ้องบอก96เนาะค่ะ ก็สิได้ยิน2โตวนี่หลังจากฮ้องบอก3โตวแล้วเพิ่นก็เลยว่า เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าปู่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าสิมาให้โชคให้ลาภลูกหลานอีก ก็ให้ฮ้องอีกเบิ่งเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเว้าขึ้นแนวนี้เนาะค่ะ ว่าให้ฮ้องอีกเบิ่งบาดเพิ่นก็ได้ยินฮ้องขึ้นว่า96 96เพิ่นว่าค่ะ หูเพิ่นได้ยินแนวนั้นเนาะค่ะ ค่ะ ละมื้อคืนนี่ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นได้ยินเนาะค่ะ มื้อคืนล่าสุดเลยเพิ่นว่า เพิ่นได้ยินเสียงตุ๊กแกหรือว่ากับโก้เนาะค่ะ ฮ้องบอกอยู่เฮือนเพิ่น เพิ่นว่าค่ะ ได้ยินฮ้องบอกสองเทื่อเท่านั้น เพิ่นว่าค่ะ ฮ้องว่า 97 97 เพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม ได้ยินว่า 97 เพิ่นว่าฮ้องบอกสองเทื่อเนาะค่ะ เป็นตุ๊กแกเนาะค่ะ ที่เคยบอกเลขเพิ่นเข้าแล้วสองงวดติดค่ะท่านผู้ชม ที่เคยบอกเลขเพิ่น 97 เนาะค่ะ 79 เนาะค่ะ ฮ้องบอกเลขเพิ่น แล้วงวดนี้ก็มาฮ้องบอกอีก เพิ่นว่าค่ะ ว่า 97 เพิ่นว่า แต่ว่าก็ซื้อลงจักแต้มหนึ่งแน่ เพิ่นว่า 96 ไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ยินเสียงนกฮ้องบอกว่า 96 เพิ่นว่าค่ะ ตุ๊กแกฮ้องบอกว่า 97 เพิ่นว่าค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลข เทิงความฝัน เทิงเรื่องจริงเนาะค่ะ ของคุณยายที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นี่ค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่ 3 โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านผู้ชมก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมตัดกลับหมุนนำเนาะค่ะ กันไว้ค่ะ เลขของคุณยายค่ะ ตัดนำกลับนำหมุนนำค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภ เฮงๆ หมานๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ